โอเค ทุกคนที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะ ไปดูไปเพิ่มยอดวิวให้เขากันเยอะๆนะ นี่คือจุดประสงค์ที่ผมทำคลิปแบบนี้ ผมอยากให้ทุกคนอินกับ rap แล้วก็ไปสนับสนุนศิลปินนะ
ฟรีพี prephim prephim Channel
Welcome to prephim Channel ครับผม อยู่กับหว่องนะครับใน recap เพลง All Star ของ PEE CLOCK STAGE-N FIIXD Diamond โอเค ครบแล้ว เพลงนี้แม่งเดือดสัสสัสเดือดสัสสัสคือแม่งได้หมดอะตั้งแต่ rhyme flow คำสไตล์ครบอะแล้ว beat นี่โคตรแบบอย่างเดือดอะแม่งตึบตึบแล้วแม่งมีจังหวะที่แบบตึมตึมอย่างเงี้ยคือแม่งโคตรได้ครับโอเคขึ้นมาก็เป็นแบบท่อน hook เนาะที่เป็น PEE CLOCK แค่ hook อันนี้ก็เท่มาก ถึงจะตายก็ยอมอย่าเสียเวลาอ้อนวอนกูไม่ชอบรอเวลากูอันตรายอย่ามองนี่ไม่ใช่การต่อรองพวกกูนะ ALL STAR hook เนี้ยมันมีเมโลดี้เว้ยมันเฟี้ยวอ่ะมันดูแบบเก๋าเก๋าเฮี้ยเฮี้ยพวกกูนะ ALL STAR man มึงอย่ามาเทียบราคาแบรนด์พัทยาคือหมายแพนบอกเมียมึง call มาถ้าอยากได้สไตล์แฟน hook hook คือเท่มาก hook คือเท่มากแล้วก็ติดหูด้วยโอเคขึ้นมาพัทยา boy ครับ PEE CLOCK PEE CLOCK นี่ผมบอกเลยทุกบาร์ทุกบาร์คือใช่หมดคือได้หมดคือกระแทกผมหมดอะสำหรับผมคือแม่งสุดสัตว์ไม่ต้องเสือกทำอยากรู้กูใช้ให้มึงเป็นลินเหล้าเดี๋ยวถึงเวลาออกฉากบู๊พวกมึงก็โดนกูยิงเป้ายิงเป้าลินเหล้าอยากรู้ฉากบู๊นี่คือแบบสัมผัสในในบาร์ของเขาอยากรู้ฉากบู๊คือสัมผัสสองข้างในตรงกลางด้วยแล้วก็ท้ายบาร์ก็เป็นสัมผัสสองไงก็คือลินเหล้ากับยิงเป้านี่คือโคตรโหดเดี๋ยวพอพวกเฮี้ยนี่ยิงเข้าก็เศร้าก็หลอนกันไปอีกเดี๋ยวพูดให้ฟังก็ยิ่งเศร้าภาษามันหลอนข้างใน beat เขาย้ายสัมผัสตอนท้ายมาอยู่ตรงกลางเว้ยแล้วก็ไปลงสัมผัสอื่นตอนท้ายแทนเนี่ยแม่งดูแบบมัน flow แบบมัน impact สัสๆอ่ะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมแม่งได้ขนาดนี้อันนี้อันนี้โคตรโหดอันนี้คือแบบเฮียคิดได้ไงวะเรื่องจริงที่โคตรสำคัญกูโตมาในทำเลทองกูเดินออกจากสลัมเข้าไปในวังทะเลก่อนสัมผัสโหดสัตว์แล้วก็คำคือคิดได้ไงสัมผัสสามอะแม่งสัมผัสสามแบบทำเลทองทะเลก่อนอย่างเงี้ยแล้วแบบกูโตมาในทำเลทองอะมันแบบมันเฟกเฮี้ยๆแบบโคตรเท่สัมผัสสามนี่ยังไม่จบความฝันกูมาพร้อมตังกูคือนักรบพเนจรและเปลี่ยนชีวิตกูไปทุกวันยิ่งกว่าถนนบนเลนบอมยิ่งกว่าถนนบนเลบอนเหรอเลบอนคืออะไรวะไม่รู้เหมือนกันอันนี้แต่แม่งก็คือมันสามอ่ะมันเออแม่งสัมผัสสามอ่ะแม้ว่ามันจะไม่ได้ตรงวรรณยุกต์ทุกตัวนะแต่ว่าเสียงมันได้เว้ยสังเกตนะเว้ยตรงกลางอ่ะเรื่องจริงที่โคตรสำคัญกูเดินออกจากสลัมความฝันกูมาพร้อมตังและเปลี่ยนชีวิตกูไปทุกวันคือสระอันสระอังทุกอันอ่ะตรงกลางอ่ะแล้วตอนท้ายก็สัมผัสสามอีกอ่ะคือลาแม่งไม่ใช่ว่าคิดคิดออกมาว่าจะพูดเรื่องอะไรแล้วพ่นได้แม่งต้องหาคำลงตรงกลางลงท้ายลงกลางลงท้ายที่มันเชื่อมกันหมดเงี้ยนี่คือโคตรสุดยอดอวยไปวะวะไม่กูชอบจริงโอเคบางท่อนก็ขอข้ามข้ามบ้างนะเพราะว่ามันสี่คนอ่ะเดี๋ยวมันจะยาวนะทุกคนควยไรไอ้รั่วไปโชว์กระดอยพ่อมึงดูไปเดี๋ยวได้กระเด็นกระดอน flow กูเหมือน storm กูไม่ประนีประนอมมึงเป็นเต่าก็หุบกระดองไปไม่ต้องมาคึกคะนองไปเล่นละครให้พ่อมึงภูมิใจไอ้เหี้ยคือมึงจะ flow อะไรขนาดนั้นวะแล้วแบบสัมผัสอักษรสัมผัสสระเต็มไปหมดแบบคือความเดือดบนบน beat การ flow จังหวะที่เปลี่ยนบาร์แบบมันมันโป๊ะกับจังหวะทุกอันอ่ะโคตรได้จริงๆกูพูดคำนี้กี่รอบแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย นี่อันนี้อันนี้ก็ชอบไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรชอบให้กูถีบเบ้าเล่น hiphop มัน run ในเลือดกูเลยต้องฉีดเข้าเส้นถีบเบ้าเล่นฉีดเข้าเส้นสัมผัสสามแล้วคำอย่างเท่ฉีดเข้าเส้นเงี้ยเอา hiphop มาฉีดเข้าเส้นโอเค PEE CLOCK เสร็จแล้วมาต่อด้วย STAGE-N เลยอันนี้คือแบบคือความรู้สึก feel เหมือน How to อะ How to ถ้าเกิดใครรู้จักเคยฟังอะคือแม่งเดือดมากแล้ว STAGE-N หลังๆมาเนี้ยผมรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยได้ออกเพลงแบบเดือดเดือดแบบเนี้ยเดือดแบบสัสๆแบบเนี้ยอย่างล่าสุดก็เป็นเพลงรัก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 เออแนวแบบเพลงรักอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือดู How to อีกรอบไม่เก่งเหมือนที่มึงโม้กูพูดจริงไม่ใช่ติดละครอย่าเสือกกระแดะซีห้าวโอ้โหกระแดะซีห้าวคือแปลว่าอะไรวะแต่ว่ามันดูเป็นศัพท์ของเขาเองอ่ะเป็นของเขาเลยไม่ต้องกระแดะซีห้าวเดี๋ยวมึงได้ชิมกระดอที่พวกมึงอยากแว้นมึงอย่ามาแบ๊วทำลืม rap กูคือทั้งชีวิตมึงแค่เขม่าควันปืนโอ้โห แต่ก่อนพวกมึงแบบเคยแว้นมาก่อนอะไรอย่างงี้มั้งแบบอย่ามาทำลืม rap กูอ่ะคือทั้งชีวิตมึงแค่เขม่าควันปืนกู rap มาทั้งชีวิตแล้วมันคือชีวิตกูคือแบบ rap for life อะไรเงี้ยมึงแค่เขม่าควันปืนคือมึงแค่แบบยิงโป้งแล้วแบบเดี๋ยวควันมันก็จางหายไปอ่ะอยู่แค่แป๊บเดียวอะไรเงี้ยพวกมึงมันแค่เขม่าควันปืนเท่มากจริงอันนี้คือผมรู้สึกว่ารูปแบบการ flow ของ PEE CLOCK กับ STAGE-N มันจะคล้ายๆกันหน่อยสองบาร์ปุ๊บอะแล้วก็แล้วก็เขาจะเปลี่ยนสัมผัสไปพวกมึงไม่สมควรให้มึงได้เหี้ยพอกันแล้วแหวนมันอยู่ที่กูนี่กู star พอยังแหวนน่าจะหมายถึงแหวนในนี้ป่ะแหวน Rap Is Now อะ Ring of War กู star พอยังกูเจ๋งพอยังอะกูได้แหวนมา star พอยังให้พวกมึงเอียงคอฟังพวกมึงเลียงรอกัน flow มากสัมผัสแบบต่อเนื่องเลย star พอยังให้มึงเอียงคอฟังมึงมาเลียงรอกันพวกกูบอกมึงควายกูเลยต้องสีซอดังอีกสัมผัสโหดครับสัมผัสโหดพวกมึงเป็นเหี้ยอะไรไอสัตว์กูเห็นมึงแขวะจังเลยพวกกู ALL STAR เดี๋ยวพวกมึงได้บันเทิง STAGE-N เขาจะมีแบบวิธีการ rap ของเขาอะที่มันแบบว่ากูเห็นมึงแขวะจังเลยคือมันปั่นอะมันปั่นแล้วมันแบบว่าดูกวนตีนนะครับกูมาไกลเกินจะกลับถ้านับจากวันแรกเห็นกูสร้างเงินแต่มึงยังขอตังค์แม่กูเรียนเชิญนะไอสัตว์กลับไปสดับเพลงเสี่ยวเพราะเสี่ยวมันก็คือเสี่ยวเพราะกูไม่เคยเกรงเหี่ยวสดับเพลงเสี่ยวนี่แม่งแบบคำแม่งได้นะคำทั่วๆไปเว้ยแต่ว่าเอามาผสมกันสดับเพลงเสี่ยวทุกวันนี้เพื่อนกูหายกูเลยต้องเดินเลนเดี่ยวและ เอ เค เอ Stage N จะไม่ใช่ no name อีกเก็ตแม่ Stage N ก็ไม่ no name มาตั้งนานแล้วล่ะครับโอเคมาดูท่อน FIIXD บ้าง FIIXD นี่คือตอนแรกเปิดมานี่แบบคือมันไม่ได้เดือดตั้งแต่เริ่ม verse เขาอะนะแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่ดูจะตัดเลี่ยนเดียจากที่แบบเดือดสัสๆแบบไฟแม่งลุกอะเหมือนเอาน้ำมันลาดปุ๊บแต่ไฟแม่งยังไม่ดับไงมันแค่แบบเบาลงไงเขาก็ไล่ step ของเขามาไล่ feeling ของเขามานะเห็นมึงไลน์มาให้กูเย็ดโดนหนึ่งคืนใครอยากได้อะไร pretty girl ก็ให้เธอไปไม่ต้องยืมก็คือผู้หญิงไลน์มาให้ให้เอาหนึ่งคืนอยากได้อะไร pretty girl ก็ให้เธอไปไม่ต้องยืมอ๋อคือคืออยากอยากได้อะไร pretty girl เนี่ยถ้าผู้หญิงน่ารักอะอยากได้อะไรกูให้หมดผมไม่รู้ว่าเขาแกะถูกไหมอะอ่ะแล้วมันงงๆนิดนึงอะแต่แต่ชอบสุดของ FIIXD อะคือ ช่วงที่เขาเปลี่ยนเป็นเดือดขึ้นมาพอ beat มันมันขึ้นอะแล้วมึงกลัวเหี้ยอะไรไรสัตว์แล้ว beat แม่งขึ้นแบบตึมแล้วเขาก็เปลี่ยน flow เป็นแบบเดือดขึ้นมาเลยอะผมชอบตรงนี้นะเย็ดแม่ถ้ากูจับนอนตะแคงเธอชอบไปมาเหมือนกับบูมแรงเพลงมึงโคตรง่วงกูไม่ต้องพาไปแสดงพวกกูจะเมาจนตากูไม่เห็นแสงเวลาอ่านแล้วแม่งไม่ไม่ค่อยได้แต่ว่าเวลาเขา rap อะเขามีเมโลดี้ปลายๆของเขาอะเขามีวิธีการลงของเขาอะวิธีการออกเสียง ไม่เห็นแสงมันมันดูแบบมันโดดมาจาก beat ยังไงไม่รู้อะเออฟังแล้วแม่งมันแปลกๆอะคือมันเท่นะผิดป่ะที่กู rap สามคำแล้วมันดัง rap สามคำคืออะไรเขาชอบ rap สามคำไม่รู้ว่าถ้ามึงไม่ชอบพวกมึงก็ไม่ต้องฟัง hiphop ปลอมพวกมึงแม่งไม่มีตังค์อันนี้คือโคตรแบบโคตรเก่าอะโคตรแบบเหยียบพวกมึงจมตีนมากเท่ครับฟิกอันนี้มาไดมอนด์ผ้าสีขาวตอนที่แม่งกำลังเปื้อนกูต้องคอยระวังสัตว์ร้ายในร่างก่อนที่มือกูจะเต็มไปด้วยเลือดก่อนที่กูจะโดนใครฆ่าคือฟิกไดมอนด์อะเขา rap มันมันมีเมโลดี้อยู่ในการ rap ของเขาอะ flow เขาอะเวลาอ่านแล้วมันก็เลยแบบดูแปลกๆแต่เวลาเขา rap เวลาเขา flow ของเขาอะคือแม่งมันมันเท่ก่อนที่กูจะโดนใครฆ่ามันอยู่เพียงแค่ในภาพอะไรเนี่ยไม่อยากให้มันไปอาละวาดกูคนเดิมแต่มันตายไปแล้วตอนนี้มึงไม่มีทางจะห้ามกูน่าจะหมายความว่าเขาคนเดิมที่แบบว่าเคยยอมหรือเคยทำตามที่ที่สั่งทำตามสิ่งที่คนเขาทำตามตามกันมาอะไรเงี้ยไม่มีแล้วตอนนี้ไม่มีใครห้ามกูได้กูจะทำสิ่งที่กูรักอะไรแบบนี้มั้งกูจะเป็นสไตล์ของกูแบบนี้ความต้องการไม่มีทางจะพอกูมีของที่กูต้องการมาครองของที่มึงอยากได้ตรงกระดอและน้ำมะลิชีกลืนลงคอคือกูมีของที่กูอยากจะได้อยู่ส่วนของที่มึงได้อยู่นี่ก็คือกระดอน้ำมะลิชีกลืนลงคอคือไดมอนด์มารอบนี้คือน้ำมะลิเว้ยครั้งที่แล้วในเพลงเพชรเต็มตัวฟิกบอกว่าอะไรนะไวน์ขาวพุ่งนะ <laughs> ฟิกเป็นไวน์ขาวเว้ยไดมอนด์คือน้ำมะลินะครับดูสภาพมึงดูสภาพมึงดิจะเทียบอะไรกับ rap star จบแบบเท่มากคือกูเนี่ย rap star พวกมึงเทียบกูไม่ได้แน่นอนพวกเขาทุกคนก็คือ rap star ของเมืองไทยจริงๆคือพูดได้เต็มปากว่าเป็น rap star แม่งเฟี้ยวมากเพลงนี้คือเฟี้ยวแค่ไหนก็ดูผม reaction แล้วก็ recap ก็น่าจะรู้แล้วน่าจะเข้าใจได้ว่าแบบแม่งเดือดจริงแล้วก็เอาฟิกมาอยู่ตรงกลางเนี่ยช่วงเริ่ม
Yes.
verse ของเขามันก็มันก็เลยตัดเลี่ยนไปได้นะแต่แบบลดลดความเดือดลงมาหน่อยแบบดับไฟในตัวกูนิดนึงอะไรเงี้ยเออแล้วมันก็กลับมาเดือดใหม่แล้วพอเป็นไดมอนด์ก็จะเป็นแบบอีกสไตล์หนึ่งที่แบบว่าล่องๆหน่อยส่วน hook ก็คือเท่มากแล้วก็อีกอย่างที่ผมชอบในเพลงนี้ก็คือ beat beat มันตึบมากแล้วจังหวะมันมีแบบจังหวะ drop จังหวะพุ่งแบบมันโยกได้แบบโคตรมันโอเคทุกคนที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะอย่าลืมไปฟังเพลงนี้กันด้วยนะครับไปดูไปเพิ่มยอดวิวให้เขากันเยอะๆนะนี่คือจุดประสงค์ที่ผมทำคลิปแบบนี้ผมอยากให้ทุกคนอินกับ rap แล้วก็ไปสนับสนุนศิลปินนะทุกคนขอบคุณมากที่ฟังจนจบนะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแค่นี้บาย